สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ สี่ นะคะ จะมารายงานโครงงานเรื่อง การหาค่าความจริงของประพจน์ การสมมูลกันของประพจน์ นิเสธของประพจน์ และสัจจนิรันดร์ของประพจน์ โดยใช้แผนภาพเวนออยเลอร์ค่ะ สมาชิกในกลุ่มนะคะ หนึ่ง นางสาว Manthana Thepchuleephonsin รหัสนักศึกษา หกศูนย์สี่หนึ่งสี่สามศูนย์สี่แปด สอง นายภาสกรนามสน รหัสนักศึกษา หกศูนย์สี่หนึ่งสี่สามศูนย์สี่เก้า และ สาม นางสาวสมัชยาโกลากุล รหัสนักศึกษา หกศูนย์สี่หนึ่งสี่สามศูนย์ห้าเก้า หมู่เรียน หกสิบทับแปด ค่ะ
ค่ะที่มาและความสำคัญนะคะ เริ่มต้นด้วยการที่พวกเราได้ศึกษาเนื้อหาของตรรกศาสตร์นะคะ ซึ่งพบว่าเนื้อหาของตรรกศาสตร์ มีเนื้อหาที่ค่อนข้างมาก ซับซ้อนและจำยากค่ะ ซึ่งในส่วนนี้จะเป็นปัญหานะคะ ซึ่งพวกเราก็เลยต้องการที่จะทำให้มีความเข้าใจมากขึ้นและเข้าใจความซับซ้อนค่ะ ก็เลยไปศึกษาเนื้อหาตรรกศาสตร์จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะทั้งในหนังสือและในอินเทอร์เน็ตค่ะ เมื่อเราได้ศึกษาเนื้อหาจากหลายๆแหล่งนะคะ เราไปพบว่าเนื้อหาตรรกศาสตร์นะคะ มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับแผนภาพเวนออยเลอร์ค่ะ ทำให้กลุ่มของพวกเรานะคะ สนใจที่จะศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตรรกศาสตร์และแผนภาพเวนออยเลอร์ค่ะ เมื่อเราตัดสินใจที่จะศึกษาความสัมพันธ์นี้นะคะ เราทำให้ได้เข้าใจเนื้อหาตรรกศาสตร์ที่ซับซ้อนได้ค่ะ อธิบายได้ง่ายๆก็คือกลุ่มของพวกเราได้ไปศึกษาเนื้อหาตรรกศาสตร์ใน YouTube นะคะ ซึ่งเป็นของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ท่านอาจารย์ได้อธิบายตัวดำเนินการทางตรรกศาสตร์นะคะ ในเชิงการเปรียบเทียบของเซตนะคะ ท่านได้อธิบายว่าตัวดำเนินการและนะคะ เมื่อเปรียบเทียบในรูปแบบเซตสามารถเปรียบเทียบได้กับเครื่องหมาย intersect ค่ะ ซึ่งในขั้นต่อมาก็จะเป็นตัวดำเนินการหรือนะคะ ท่านได้บอกไว้ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเซตจะได้เป็นเครื่องหมาย union นะคะ ซึ่งจากการศึกษาในครั้งนี้นะคะทำให้กลุ่มของพวกเราเนี่ยเกิดความคิดว่าตรรกศาสตร์และแผนภาพเวนออยเลอร์คงจะมีความสัมพันธ์กัน เราก็เลยอยากจะต่อยอดแล้วก็ศึกษาดูค่ะ กลุ่มพวกเราก็เลยเริ่มจากการหาค่าความจริงของประพจน์ โดยใช้นิยามที่ท่านอาจารย์เขาได้กำหนดมานะคะ ลองแทนค่าต่างๆ ปรากฏว่าผลที่ออกมาได้ตามคาดค่ะ จึงลองทำต่อไปในเรื่องอื่นๆนะคะ ในที่นี้เราจะทำต่อไปในเรื่องของการสมมูลกันของประพจน์ นิเสธของประพจน์ และสัจจนิรันดร์ของประพจน์ค่ะ โดยใช้แนวทางเดียวกันนะคะ นั่นก็คือการใช้แผนภาพเวนออยเลอร์ในการหาคำตอบค่ะ
จุดประสงค์ของโครงงานนะคะ ข้อที่หนึ่ง เพื่อแสดงการสมมูลของประพจน์โดยใช้แผนภาพเวนออยเลอร์ ข้อที่สอง เพื่อแสดงว่าประพจน์สองประพจน์เป็นนิเสธกันโดยใช้แผนภาพเวนออยเลอร์ สาม เพื่อแสดงว่าประพจน์นั้นเป็นสัจจนิรันดร์โดยใช้แผนภาพเวนออยเลอร์ และสี่ เพื่อหาค่าความจริงของประพจน์โดยใช้แผนภาพเวนออยเลอร์ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง สามารถใช้แผนภาพเวนออยเลอร์เพื่อแสดงการสมมูลของประพจน์ได้ สอง สามารถใช้แผนภาพเวนออยเลอร์เพื่อแสดงว่าประพจน์สองประพจน์เป็นนิเสธกันได้ สาม สามารถใช้แผนภาพเวนออยเลอร์เพื่อแสดงว่าประพจน์นั้นเป็นสัจจนิรันดร์ได้ สี่ สามารถใช้แผนภาพเวนออยเลอร์ในการหาค่าความจริงของประพจน์ได้ นิยามเชิงปฏิบัติการนะคะ ค่าความจริงค่าความจริงของประพจน์ คือค่าที่ใช้บ่งบอกว่าประพจน์ใดเป็นจริงหรือเป็นเท็จ การสมมูลของประพจน์ คือประพจน์สองประพจน์ที่มีค่าความจริงเหมือนกันทุกกรณี นิเสธของประพจน์ คือประพจน์ที่มีค่าความจริงตรงข้ามกับประพจน์เดิม สัจจนิรันดร์คือรูปแบบของประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงทุกกรณี และแผนภาพเวนออยเลอร์นะคะ ก็คือแผนภาพที่ใช้แสดงความสัมพันธ์ของเซตต่างๆ โดยให้ลูกปิดแทนเซตที่อยู่ในขอบเขตของเอกภพ ถ้ามีการซ้อนทับกันของลูกปิด จะแสดงว่าเซตดังกล่าวมีสมาชิกร่วมกันค่ะ ระยะเวลาในการดำเนินงานนะคะ การศึกษาโครงงานนี้ดำเนินการในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใช้ระยะเวลา สาม เดือน ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนการดำเนินโครงงานหนึ่งคือจะคัดเลือกหัวข้อนะครับโครงงานก่อนนะครับ จากนั้นเราจะนำไปนำนำไปเสนอกับอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ เมื่ออาจารย์ที่ปรึกษาอนุมัตินะครับ เราจะกำหนดแนวทางและขอบเขตของโครงงานนะครับ ต่อจากนั้นเราจะศึกษาองค์ความรู้เกี่ยวกับตรรกศาสตร์และแผนภาพของเวนออยเลอร์ก่อนนะครับ และกำหนดความสัมพันธ์ของตรรกศาสตร์และแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับ จากนั้นจะลองทดลองแทนค่าความจริงในแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับ เพื่อหาค่าความจริงของประพจน์ครับ จากนั้นนะครับเราจะสรุปผลของการศึกษาและนำเสนอกับอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อตรวจสอบและให้ข้อเสนอแนะนะครับ จากนั้นเมื่ออาจารย์ที่ปรึกษาอนุมัตินะครับ จะจัดทำรูปเล่มและนำเสนอโครงงานอีกครั้งนะครับ จากนั้นนะครับวิธีการศึกษา ก็คือสร้างแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับ จากตัวดำเนินการทางตรรกศาสตร์นะครับ โดยให้รูปปิดเรขาคณิตแทนเซต จากนั้นนะครับนำแผนภาพเวนออยเลอร์ที่สร้างขึ้นจากประพจน์ที่สมมูลกัน โดยมีการตรวจสอบเพื่อเปรียบเทียบนะครับ ว่ารูปทั้งสองเหมือนหรือต่างกันนะครับ ต่อไปนำแผนภาพเวนออยเลอร์ที่สร้างขึ้นจากประพจน์ที่เป็นนิเสธกัน โดยมีการตรวจสอบเพื่อเปรียบเทียบว่ารูปทั้งสองเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะครับ ต่อไปนำแผนภาพเวนออยเลอร์ที่สร้างขึ้นจากประพจน์ที่เป็นสัจจนิรันดร์ โดยมีการตรวจสอบเพื่อเปรียบเทียบว่ารูปมีลักษณะอย่างไร ต่อไปนะครับ ทดลองแทนค่าความจริงลงในแผนภาพเวนออยเลอร์เพื่อหาค่าความจริงของประพจน์ ต่อไปนะครับ ผลการดำเนินการ หนึ่ง กำหนดการแทนค่าความจริงลงในแผนภาพเวนออยเลอร์มีสี่รูปแบบดังนี้ หนึ่ง นะครับกำหนดให้ประพจน์ P แทนด้วยรูปปิด จากนั้นนิยามค่าความจริงที่อยู่ในรูปปิด P นะครับ จะมีค่าเป็นจริง และค่าความจริงที่อยู่นอกรูปปิด P จะมีค่าเป็นเท็จนะครับ ต่อไปนะครับกำหนดให้ประพจน์ P และ Q แทนด้วยรูปปิดนะครับ จากนั้นเราจะมาแทนค่าความจริงลงในรูปปิด P และ Q นะครับ โดยเริ่มจากแทนค่าความจริงของประพจน์ P ก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนที่หนึ่งและสองนะครับ อยู่ในรูปปิด P ดังนั้นค่าความจริงของประพจน์ P นะครับ จะมีค่าเป็นจริงนะครับ และส่วนที่สามและสี่นะครับ ไม่ได้อยู่ในรูปปิด P ดังนั้นค่าความจริงของประพจน์ P นะครับ จะเป็นเท็จนะครับ จากนั้นเราจะมาแทนค่าความจริงของประพจน์ Q บ้างนะครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนที่หนึ่งและสี่นะครับ ไม่ได้อยู่ในรูปปิด Q นะครับ ดังนั้นค่าความจริงจะเป็นเท็จนะครับ และในส่วนที่สองและสามนะครับ อยู่ในรูปปิด Q ดังนั้นค่าความจริงที่ได้จะเป็นจริงนะครับ ซึ่งค่าความจริงของประพจน์ P และ Q นะครับ จะออกมาสี่กรณีดังนี้นะครับ สามนะครับกำหนดให้ประพจน์ P Q และ R นะครับ แทนด้วยรูปปิด โดยค่าความจริงของประพจน์ P Q และ R นะครับ เราจะแทนลงไปในรูปปิด P Q R ตามลำดับ ซึ่งจะได้ว่ามีค่าความจริงเป็นแปดกรณีดังนี้นะครับ สี่นะครับกำหนดให้ประพจน์ P Q R และ S แทนด้วยรูปปิดนะครับ จากนั้นค่าความจริงของประพจน์ P Q R S จะได้มาจากการแทนค่าความจริงลงในรูปปิด P Q R S ตามลำดับ ซึ่งจะได้ว่ามี สิบหก กรณี ดังนี้นะครับ
ข้อสองนะคะ กำหนดพื้นที่ระบายสีของความสัมพันธ์ระหว่างค่าความจริงและแผนภาพเวนออยเลอร์นะคะ กำหนดการระบายสีส่วนพื้นที่ภายในรูปปิด P ที่มีค่าความจริงเป็นจริงเท่านั้นนะคะ ดังรูปนี้นะคะ เราจะมีประพจน์ P นะคะ ซึ่งภายในประพจน์ P เราจะแทนค่าความจริงเป็นจริงนะคะ เราจะระบายสีเฉพาะส่วนที่จริงเท่านั้นก็คือดังรูปค่ะ สามนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างค่าความจริงและแผนภาพเวนออยเลอร์ค่ะ ตัวเชื่อมประพจน์และใช้สัญลักษณ์นี้นะคะ มีค่าความจริงกรณีเดียวก็คือจริงและจริงค่ะ ดังรูปนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าจากข้อที่ผ่านมาเราได้ให้นิยามว่าเราจะระบายเฉพาะส่วนที่จริงเท่านั้นนะคะ เราเห็นว่าข้อนี้มีสองประพจน์คือประพจน์ P และประพจน์ Q มีส่วนที่จริงอยู่แค่ส่วนเดียวก็คือส่วนที่เราระบายสีไว้นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นตัวเชื่อมประพจน์หรือนะคะ ใช้สัญลักษณ์ดังนี้ค่ะ มีค่าความจริงเป็นเท็จกรณีเดียวก็คือเท็จหรือเท็จนะคะ ซึ่งรูปดังนี้ค่ะ จากนิยามที่เราให้ไว้ว่าเราจะระบายเฉพาะส่วนที่จริง แต่ข้อนี้บอกว่ามีเท็จกรณีเดียวก็คือเท็จหรือเท็จนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะไม่ระบายส่วนนี้แค่ส่วนเดียวเพราะส่วนอื่นจริง เราก็เลยเลือกระบายส่วนที่จริงค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตัวเชื่อมประพจน์ถ้าแล้วค่ะ ใช้สัญลักษณ์ดังนี้นะคะ มีค่าความจริงเป็นเท็จกรณีเดียวคือ จริง แล้วเท็จ เนื่องจากตัวเชื่อมประพจน์ถ้าแล้วนะคะ มีค่าความจริงเป็นเท็จแค่กรณีเดียวหมายถึงกรณีอื่น เป็นจริงจึงแรงเงาที่กรณีที่เป็นจริงเท่านั้นค่ะ ดังรูปค่ะ ตัวเชื่อมประพจน์ก็ต่อเมื่อใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ มีค่าความจริงเป็นจริงสองกรณีก็คือ จริงก็ต่อเมื่อจริง และเท็จก็ต่อเมื่อเท็จนะคะ เนื่องจากตัวเชื่อมประพจน์ก็ต่อเมื่อมีค่าความจริงเป็นจริงสองกรณี หมายถึง กรณีอื่นเป็นเท็จ จึงเลือกแรงเงาที่ส่วนที่เป็นจริงเท่านั้นนะคะ ดังรูปค่ะ ต่อมานะคะ นิเสธของประพจน์ใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ค่าความจริงของนิเสธจะเป็นค่าตรงข้ามกับค่าความจริงของประพจน์เดิมเสมอ ซึ่งตรงกับวัตถุประสงค์ข้อที่สองที่เราต้องการพอดีเลยนะคะ จะได้รูปออกมาเป็นดังนี้นะคะ นี่คือรูปประพจน์ถ้า P แล้ว Q นะคะ จะได้รูปออกมาดังนี้ค่ะ และเมื่อเราต้องการนิเสธประพจน์นี้นะคะ จะได้รูปออกมาเป็นรูปนี้ค่ะ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าสองรูปนี้มีลักษณะในทางตรงกันข้ามกันค่ะ ต่อมานะคะ สมมูลนะคะ สมมูลของประพจน์ใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ รูปแบบของประพจน์สองประพจน์ที่มีค่าความจริงตรงกัน กรณีต่อกรณีนะคะ ซึ่งตรงกับวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งที่เราต้องการค่ะ นี่นะคะ ในรูปแรกนะคะ เราจะแสดงประพจน์ถ้า P แล้ว Q นะคะ ซึ่งจะสมมูลกับรูป รูปนี้นะคะ จะเป็นประพจน์นิเสธ P และ Q นะคะ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าสองรูปนี้เป็นรูปที่เหมือนกัน หรือจะพูดว่าเป็นรูปเดียวกันก็ได้ค่ะ ประพจน์สองประพจน์นี้เป็นประพจน์ที่สมมูลกันค่ะ ต่อมานะคะ เป็นสัจจนิรันดร์ของประพจน์นะคะ ก็คือรูปแบบของประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงทุกกรณีนะคะ ซึ่งตรงกับวัตถุประสงค์ข้อที่สามค่ะ ซึ่งประพจน์ที่เรานำเสนอนะคะ เป็นประพจน์ในวงเล็บนะคะ เป็นถ้า P แล้ว Q หรือ P นะคะ ประพจน์นี้เป็นประพจน์ที่เป็นสัจจนิรันดร์นะคะ เมื่อเราลงมาวาดในแผนภาพเวนออยเลอร์นะคะ ปรากฏว่าการระบายสีจะเต็มทั้งแผนภาพเลยนะคะ เป็นการบอกว่าเป็นสัจจนิรันดร์ค่ะ เพราะเป็นจริงทุกกรณีตามนิยามข้างต้นที่ว่าเราจะระบายเฉพาะส่วนที่จริงนะคะ ซึ่งในที่นี้เราระบายทั้งแผนภาพหมายความว่าจริงทุกกรณีค่ะ เป็นสัจจนิรันดร์
สรุปผลการดำเนินงานนะคะ จากการหาค่าความจริงของประพจน์ การสมมูลกันของประพจน์ นิเสธของประพจน์ และสัจจนิรันดร์ของประพจน์ โดยใช้แผนภาพเวนออยเลอร์ ซึ่งจะแทนค่าความจริงของประพจน์ลงในแผนภาพเวนออยเลอร์ทำให้ทราบว่าแผนภาพเวนออยเลอร์สามารถหาค่าความจริงของประพจน์ แสดงการสมมูลกันของประพจน์ แสดงนิเสธของประพจน์ และแสดงสัจจนิรันดร์ของประพจน์ โดยใช้แผนภาพเวนออยเลอร์ได้ค่ะ อภิปรายผลการดำเนินงานนะคะ จากวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่ง สามารถใช้แผนภาพเวนออยเลอร์เพื่อแสดงการสมมูลกันของประพจน์ ผลปรากฏว่าแผนภาพเวนออยเลอร์สามารถแสดงการสมมูลกันของประพจน์ได้ วัตถุประสงค์ข้อที่สอง สามารถใช้แผนภาพเวนออยเลอร์เพื่อแสดงว่าประพจน์สองประพจน์เป็นนิเสธกัน ผลปรากฏว่าแผนภาพเวนออยเลอร์สามารถแสดงว่าประพจน์สองประพจน์เป็นนิเสธกันได้ค่ะ วัตถุประสงค์ข้อที่สาม สามารถใช้แผนภาพเวนออยเลอร์เพื่อแสดงว่าประพจน์นั้นเป็นสัจนิรันดร์ ผลปรากฏว่าแผนภาพเวนออยเลอร์สามารถแสดงว่าประพจน์นั้นเป็นสัจจนิรันดร์ได้ค่ะ และวัตถุประสงค์ข้อที่สี่นะคะ สามารถใช้แผนภาพเวนออยเลอร์ในการหาค่าความจริงของประพจน์ ผลปรากฏว่าแผนภาพเวนออยเลอร์สามารถหาค่าความจริงของประพจน์ได้ค่ะ
แนวทางการนำไปใช้นะครับ จากการทำโครงงานเรื่องการหาค่าความจริงของประพจน์ การสมมูลกันของประพจน์ นิเสธกันของประพจน์ และสัจจนิรันดร์ของประพจน์นะครับ โดยใช้แผนภาพเวนออยเลอร์สามารถนำความรู้ที่ได้จากผลของวัตถุประสงค์ทั้งสี่นะครับ ไปใช้ตรวจสอบการสมมูลกันของประพจน์ นิเสธกันของประพจน์ สัจจนิรันดร์ของประพจน์ การหาค่าความจริงของประพจน์ โดยใช้แผนภาพเวนออยเลอร์นะครับ ซึ่งเป็นอีกแนวทางหนึ่งในกระบวนการหาคำตอบครับ ข้อเสนอแนะสำหรับการทำโครงงานครั้งต่อไปนะครับ จากการศึกษาและทำโครงงานเรื่องการหาค่าความจริงของประพจน์ การสมมูลกันของประพจน์ นิเสธกันของประพจน์ และสัจจนิรันดร์ของประพจน์นะครับ โดยใช้แผนภาพเวนออยเลอร์ คณะผู้จัดทำพบว่าสามารถต่อยอดไปในกรณีที่เพิ่มจำนวนประพจน์ในแผนภาพเวนออยเลอร์ได้นะครับ โดยคณะผู้จัดทำจึงเสนอแนวทางการศึกษาต่อยอดนะครับ โครงงานนี้โดยผู้ที่สนใจนะครับ สามารถขยายการศึกษาไปยัง n ประพจน์นะครับ เมื่อ n มากกว่าหรือเท่ากับ ห้า ได้นะครับ ครับ กลุ่มผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ